นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม เฮ้ย นี่ เป็นหน่อ ของSexy Orange นะคะ นี่ดูดิ เห็นไหมว่ามันโผล่ขึ้นมาตอนที่ขุดมาพร้อมกันน่ะ เนี่ย หน่อสดนะคะ แล้วเราก็ทำการแช่น้ำไว้ก่อนที่จะลงปลูกเพื่อ ให้รากนะคะ มันมีเพิ่มขึ้นนี่เป็นรากฝอย เห็นไหม ขาวๆนี่คือรากฝอยนะ เนี่ยขาวๆไม่ใช่รานะคะ มีรากฝอย อันนี้น่าจะประมาณ 4-5 วัน ได้ที่แช่น้ำไว้นะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงอีกสัก2วันเพราะนี่รากฝอยมาแล้วค่ะ เห็นไหม เวลาไปลงดิน เขาจะได้โตไวรัดไวนะคะ แล้วก็แตก ทีแรกตรงนี้เป็นตุ่มเล็กๆ ลืมถ่ายไว้อะเอาเป็นว่าอีก2วันจะมาถ่ายตุ่มนี้ให้ดูอีก ว่ามันจะขึ้นไหม นี่เห็นไหมมีรากฝอยๆสีขาวๆออกมาจิ๊ดๆเอาแค่พอแบบ จุ่มน้ำไว้แค่เนี้ย นะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าใครจะขุดหน่อแล้วก็ไปลงปลูกแบบว่า ได้รับหน่อมาแบบว่าตัดหน่อนะ แต่ถ้าเป็นแบบลำต้นมีใบก็คือไปลงได้เลย แต่แบบนี้ เราจะทำการแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราไม่ให้ตุ่มโดนน้ำละ ตุ่มโผล่มาแล้วนะคะ ให้อยู่เหนือน้ำอีก2วันเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อเฮลิโคเนียกันต่อนะคะ ที่แช่ไว้ตอนนี้ก็รวมๆแล้วจากรอบแรกก็ 6-7 วันแล้วนะคะ นี่สังเกตว่าปลายหน่อนะเริ่มแห้งแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนะคะ อ่ะเรามาดูที่หน่อกันว่าจะเป็นยังไงบ้างหลังจากครั้งแรกนะคะ คือมีตุ่มขึ้นมาละ นะแล้วก็มีอะไรนะ รากนะคะ รากฝอย ลุ้นอะเฮ้ย นี่ค่ะ เทียบกับคลิปแรกนะคะ คือนี่ เห็นไหมขึ้นมาอีกค่ะ เพราะว่ามีการแตกนะของปลายหน่อนะคะ แล้วก็นี่รากฝอย ขาวๆค่ะ ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นเยอะมาก มาดูตรงนี้อีก นี่จาก ทีแรกนะคะ คลิปแรกไม่มีนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวนะ ตรงนี้ค่ะนี่ เริ่มโผล่มาแล้วค่ะ ดันช่วยเขาหน่อยนะคะ ลงปลูกได้แล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณอยู่ที่ 6-7 วันนะคะ เราขุดชุดเดียวกับหน่อที่ส่งให้กับลูกค้าเนี่ยประมาณวันที่ 20-21 นะ แล้วเราก็มาแช่ นี่เลยค่ะ เห็นไหมเริ่มแตกแล้ว แล้วนี่ค่ะรากฝอย นี่เยอะเลย นะคะ นี่ ลองทำตามดูได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมราก เล็กๆแทงออกมาแล้วค่ะเป็นฝอยๆเล็กๆนะคะ นี่ด้วยเห็นไหม สีขาวๆเล็กๆละเอียดละเอียดค่ะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ นำไปลงปลูกได้แล้วค่ะแล้วก็ รดน้ำชุ่มๆนะคะ สำหรับหน่อเฮลิโคเนีย ทำได้เหมือนกันนะคะทุกชนิดเลย